นะมาตั้งแต่เช้าเลย นะอาจารย์ศักดิ์สำนักต่างๆ
พอแล้วครับ ไปพาเด็กไปรดน้ำมนต์ <laughs> ตรงนี้ลงบันไดนี่เดี๋ยวก็ล้ม
บางคนจะดูเลขหางประทัดเลขหางประทัดก็ไปดูที่ด้านหน้าศาลาใหญ่ นะอยู่ด้านหน้าด้านหน้า คนก็มาสอบถามอยู่ด้านหน้าด้วยนะครับ ท่านอาจารย์อรุณนะอาจารย์อรุณ ไปเคาะหลวงพ่อแป๊ะนะ ไปเคาะ นะต่อแถวต่อแถวเข้าไปเข้าไป19 พฤศจิกาก็ทอดกฐินวัดสว่างอารมณ์ นะก็มาร่วมบุญใหญ่ได้ ทอดกฐินทอดกฐิน ก่อนจะกลับจะรับซองกฐินไปแจกเป็นสะพานบุญก็ไปรับได้ที่หลวงพ่อแป๊ะ ทอดกฐินในวันที่ 19 พฤศจิกายน นะ ก็รับซองกฐินไปแจกเป็นสะพานบุญรับพระปิดตา รับพระปิดตา ผง คำประกายนะเนื้อผงยาวาสนาจินดามณี นะครับก็ไปรับนะรับจากหลวงพ่อแป๊ะ หรือถ้าใครจะบูชาพระปิดตาผงชันมาผงชันมาก็ยังรับได้นะ ก็รับได้ก่อนจะกราบให้หลวงพ่อท่าน เป่าน้ำมาพ่นน้ำมารับพระปิดตาก็องค์ละ200 200นะ ก็ไปรับได้รับได้นะครับ ก็ไปรับได้นะครับพระปิดตา ผงชันมา เป็นคำมาชันมาที่หลวงพ่อปลุกเสกเป็นร้อยวันเป็นร้อยพิธี นะก็ไปรับได้เลยนะครับสำหรับพระปิดตาผงชันมานะ แล้วก็มีชันมาจากเกจิอาจารย์ อีกหลายองค์ นะทั้งยุคเก่ายุคปัจจุบัน ก็จะมีชันมาของเกจิอาจารย์ นะรวมอยู่ในนี้แล้วหลวงพ่อก็ประสิทธิพ้นน้ำหมากให้ โยมก็ไปรับได้องค์ละ200 200 200โยมก็บางองค์บางท่านก็ช่วยเหลือทางวัดนะคือสังเกตโต๊ะก็ขอโมทนา ก่อนจะกลับก็ไปหลวงพ่อนุเคราะห์ก่อนนะ เคาะแล้วรวยเคาะแล้วสวยเคาะแล้วถูกหวยถูกหวย นะไปเคาะได้นะ จะบูชาพระปิดตาก็ แจ้งเจ้าหน้าที่นะครับองค์ละ200 200หลวงพ่อพ้นน้ำหมากให้หลวงพ่อพ้นน้ำหมาก